โดยเว็บไซต์ราชกิจจานรนุเบกษามีพระบรมราชอ,องค์การประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงมาที่16สิงหาคม2567บัดน,นี้นางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปนะครับ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีหลายชื่อดังนี้นะครับนายภูมิธรรมเวชย,ยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่มาตามค่าเลยนะครับนายสุรยิยะจ,จึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวิรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและ,และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิจัยชุนหถาว,วชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสริฐจันทละรวงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและ,ละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับนายชูศักดิ์สินินครับเป็นรัฐมนตรีประจำำํะสาจสํนาน,น,ำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินทุพไรเป็นรัฐมนตรีประจําสํานักนายก พลเอกน,นัทพลนาคพาณิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นี่นะฮะก็เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่เพิ่มเข้ามาในรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีแต่รัฐมนตรีกร om, ลาโหมรัฐมนตรีว่าการกลาโหมตำแหน่งเดียวนะครับอันนี้ก็จะมีรมชกลาโหมมาแล้วนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัต,ต์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายมาริษเงียมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสรบงเทียนทองครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายวราภูศิล,ละปะอาชานะครับอยู่ในกวีเดิมนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับนางสาวสุภามาศอิสระพักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร,ร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับนางนัลมลพินโยสิลวัฒน์นี่ก็ตามคาดนะครับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับนายอิทธิศิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรครับนายอัคราพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร นางมณภรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนายสุรพงศ์ปิยะโชติครับเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนา,นายพิชัยนริพพันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ นายนภินทรศรีสันพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวซาบีดาไทยเศษครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกสลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะครับผลตํารวจเอกเพิ่มภูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์พันจร,ริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมศักดิ์เทพสุทินอยู่ที่เดิมนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิดขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่มาแทนคุณสันต,ติพร้อมพัฒนะครับ นายเอกนัทพร้อมพันธ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับดั้งแต้นวันนี้เป็นต้นไปครับประกาศนาวันที่3กันยายน2567เป็นปีที่9ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการนางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับ